เหลาคู่มวยศึกมวยมันสนั่นเมืองอุทัย ประจำวันอังคารที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ เวทีมวยชั่วคราว สนามธนาชัย อำเภอเมือง จังหวัดอุทัยธานี ซึ่งจะมีการถ่ายทอดสดผ่านทางช่อง ทู โฟร์ ยู ยี่สิบสี่ เริ่มทำการถ่ายทอดสดเวลา สิบแปดนาฬิกาถึงเวลา ยี่สิบนาฬิกา คู่ที่หนึ่งครับ เปิดหัวเป็นการพบกันระหว่างสุดหล่อ สอยโต้งปาจีนครับ พบกับเพชรเดช วอสังประภัยในพิกัด หนึ่งร้อยสิบห้า ปอนด์ ถือว่าเป็นคู่มวยมวยที่น้ำหนักไม่เยอะครับ น้ำหนักเล็กๆ แต่ว่าคู่นี้ครับ เดือดแน่นอนครับทั้งคู่ เพราะว่าเป็นมวยเปิดเกมด้วยกันทั้งคู่ ทั้งสุดหล่อครับที่เป็นมวยที่ฟอร์มการชกช่วงนี้ก็ถือว่ากำลังเข้าที่เข้าทางครับ เพชรเดชก็เหมือนกันครับ ในพิกัดนี้ในน้ำหนักนี้ถือว่าทำฟอร์มการชกมาค่อนข้างดีเลยครับ ทางด้านเพชรเดชวอสังประภัย เป็นมวยฝีมือที่ออกอาวุธได้ค่อนข้างดีครับ คู่ที่สองครับเป็นการพบกันระหว่างฉลามดำนักบินท่าศาลาพบกับภูมิใจไทยประกรณ์พรสุรินทร์ในพิกัด หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ปอนด์ ถือว่าเป็นภาคที่สามของทั้งคู่ครับ ผัดแพ้ผัดชนะกันมาคนละครั้ง ครั้งแรกเป็นทางด้านภูมิใจไทยเคยชนะมา ครั้งที่สองครับเจอกันในมวยรอบปูนเสือ เป็นด้านฉลามดำครับ ชนะมาเหมือนกันครับ ทำให้ครั้งนี้ครับมาชกกันเป็นครั้งที่สาม หากว่าใครชนะไฟต์นี้ครับ ก็จะได้เพิ่มสถิติให้ตัวเอง เป็นการชนะในไฟต์ที่สองมากกว่าคู่ต่อสู้ล่ะครับ วันนี้ครับจะชกกันในพิกัด หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ปอนด์ ถือว่าเป็นพิกัดของภูมิใจไทยเลยก็ว่าได้ ว่าทางด้านฉลามดำครับ ปล่อยน้ำหนักขึ้นมาชกในไฟต์นี้ คู่ที่สามครับเป็นมวยรองคู่เอกในช่วงที่หนึ่งเป็นการพบกันระหว่างน่ารัก สยโต้งปาจีนพบกับพรเสน่ห์ สภูมิพัฒน์ในพิกัด หนึ่งร้อยยี่สิบหก ปอนด์ ถือว่าเป็นมวยฝีมือปะทะมวยเข่าครับ น่ารักนี่ถือว่ามวยฝีมือเตะซ้ายต่อยซ้ายเป็นมวยที่อาวุธเนียนตาส่วนพรเสน่ห์ครับเป็นมวยนี่ฟอร์มสดฟอร์มแรงในชั่วโมงนี้เหมือนกันครับ มีลูกเข่าในมีลูกศอกที่ถือว่าทำได้ค่อนข้างดีล่าสุดนี้ก็ ชนะน็อกทางด้านมังกรทอง สิทธินายกทวีปตะพงมาล่าสุดครับ วันนี้จะชกกันในพิกัด หนึ่งร้อยยี่สิบหก ปอนด์ คู่ที่สี่ครับเป็นคู่เอกในช่วงที่หนึ่งเป็นการพบกันระหว่างกุหลาบดำสจเปียกอุทัยวันนี้มาเจอกับของสูงของยาวอย่างด้านหลังขาววอสังประภัยในพิกัด หนึ่งร้อยสี่สิบสอง ปอนด์กุหลาบดำนี่ก็ถือว่าเป็นมวยหมัดที่ สามารถต่อยหมัดครับได้ลุ้นนับน็อกส่วนหลังขาวก็เป็นมวยสูงยาวครับมวยเข่าอาชีพ ส่วนช่วงที่สองครับเป็นการไลฟ์สด ผ่านทางเพจมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้าเวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาที ถึงเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีคู่ที่ห้าครับเป็นการพบกันระหว่างเพชรเจ้าพระยาสจเปียกอุทัยพบกับทางด้าน สมบัติศิษย์หลวงพี่น้ำฝนในพิกัด หนึ่งร้อยสิบห้า ปอนด์ คู่ที่หกเป็นการพบกันระหว่างเพชรพนมสอสละชีพพบกับมังกรเหล็กเปิ้ลนครในพิกัดหนึ่งร้อยสิบปอนด์ คู่ที่เจ็ดเป็นการพบกันระหว่างยอดกตัญญูจิตเมืองนนท์พบกับโฟวินสิทธิ์เจริญทรัพย์คู่ที่เจ็ดเป็นการพบกันระหว่างยอดกตัญญูจิตเมืองนนท์พบกับโฟวินสิทธิ์เจริญทรัพย์ในพิกัดหนึ่งร้อยสิบสามปอนด์ คู่ที่แปดครับถือว่าเป็นคู่ไฮไลท์อีกคู่หนึ่งเหมือนกันครับเป็นดาวดังฝั่งเกียรติเพชรปะทะดาวดังฝั่งเกียรติเพชรครับเป็นทางด้านต้มยำกุ้งครับปกรณ์พรสุรินทร์พบกับเพชรโฟกัสแอดสันปาตองในพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบแปดปอนด์ถือว่าเป็นคู่มวยในฝันแล้วก็มาเจอกันในไฟนี้ถูกคู่ถูกเวลาอย่างแน่นอนครับสำหรับคู่นี้คู่ที่เก้าครับจัดเป็นมวยคู่รองในช่วงที่สองเป็นการพบกันระหว่างซุปเปอร์เล็กจิตเมืองนนท์พบกับเบิกบานโจโนโวในพิกัดหนึ่งร้อยสามสิบสามปอนด์ซุปเปอร์เล็กจิตเมืองนนท์ครับมวยเข่าปะทะมวยฝีมืออย่างเบิกบานโจโนโวซุปเปอร์เล็กครับก็เป็นมวยเข่าปั้มรัดฟัดตีมีลูกฝีมือมาเสริมส่วนเบิกบานครับก็เป็นมวยซ้ายฝีมือครับเตะซ้ายต่อยซ้ายหลักเหลี่ยมฝีมือมวยสมองมวยนี่ถือว่าค่อนข้างดีเหมือนกันครับเบิกบานคู่นี้จะชกกันในพิกัดหนึ่งร้อยสามสิบสามปอนด์และคู่เอกนำรายการในช่วงที่สองครับเป็นการพบกันระหว่างไก่ป่าพอวิเศษยิมพบกับโล่เงินหนุ่มบางกะดีในพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์ ถือว่าเป็นมวยที่น่าดูเลยครับคู่นี้ทั้งไก่ป่าและก็โล่เงินโดยเฉพาะโล่เงินครับโล่เงินก็เป็นมวยเตะซ้ายต่อยซ้ายไก่ป่าก็เป็นมวยฝีมือเหมือนกันครับคู่นี้ครับจะชกกันในพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์ ทั้งนี้ทั้งนั้นครับก่อนถึงวันชกหรือว่าพอถึงวันชกครับคู่มวยก็อาจจะมีการปรับเปลี่ยนและว่าเปลี่ยนแปลงได้ครับขึ้นอยู่กับร่างกายของนักมวยแล้วก็ขึ้นอยู่กับ ความพร้อมของนักมวยอีกครั้งหนึ่งครับ